ดูคลิปนี้ถ้าอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ใกล้ฝรั่งอย่าไปทำนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมา ไล่คุณออกจากตึกได้ เพราะว่ากลิ่นเขาไม่ชินกันเนาะกลิ่นปลาเค็ม สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการ Homemade Story นะคะ วันนี้ อันเราขอถือไมค์เนาะ เพราะว่าชุดไม่สามารถหาที่คลิปได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะบอกว่าเมนูที่ทำเนี่ยเป็นเมนูพิเศษนะคะ เมนูแรกของรายการที่ทำออกเชิงเอเชีย เป็นเมนูเรียกว่าหมูปลาเค็มสูตรของแม่ด้วยนะคะ เรากินกันบ่อยมาก สามีกับลูกอาจจะแบบไม่ค่อยถูกใจกลิ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมูปลาเค็มเนี่ยถ้าคนไทยเราก็รู้กันว่าปลาเค็มกลิ่นมันจะแรงนะคะ แต่ว่ารับรองอร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยมาค่ะ เมนูนี้เนี่ยง่ายมากเพราะว่ามีส่วนผสมแค่ 3-4 อย่างนะคะ มีหมู 3 ชั้น แล้วแต่เราก็กี่เส้นก็ได้ แล้วก็พริก เหลืองปะเขาเรียกพริกเหลืองปะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเราเรียกพริกเหลืองหรือพริกชี้ฟ้า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร แต่พริกเหลือง แล้วก็ปลาอินทรีเค็มนะคะ ปลาเค็ม กับขิงอ่อน แค่นั้นเอง แล้วก็เราก็เคี่ยว ก่อนอื่นเราก็หั่นตัว หมู3ชั้นเราก่อน ถ้าเราหั่นเนี่ยเราก็เอา หั่นให้หนานิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ค่อยเหลือเนื้อมันเท่าไหร่ <laughs> เพราะมันเคี่ยวไปเรื่อยๆ วันนี้ขนาดชุดยังเลือกแบบเข้าธีมนิดนึง สูตรเอเชียดูเป็นแบบ มีต้นไม้ โอ้ยอันเนี้ยหั่นง่ายเพราะชิ้นมันหนาดูสิ ดูมีด วาดมามีช่วยหนูไม่ได้มือมาไม่มีหมู ยูดู หนูไปให้เคยช่วยไป เป็นพี่ที่ดีนะ เรียบร้อย ในเมื่อเราหั่นแล้วเราก็หั่นพริกไว้เลยก็ได้ หั่น ฉันจะหั่นนิ้วตัวเองหรือเปล่าเนี่ย หั่นกลาง เตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ คือนี่เป็นสูตรแม่ที่แม่ทำแต่ว่า ก็นะสไตล์ของแอนเดรียเองก็จะ ประยุกต์นิดนึงให้เป็นแบบที่เราชอบ ก็ทำให้มัน เผ็ดขึ้น แล้วก็มีขิงเยอะขึ้น เพราะเป็นคนที่ชอบขิง มาก โอเค ไม่แน่ใจว่าพริกจะใส่ได้หมดหรือเปล่านะ เพราะว่าดูท่าทางจะเผ็ด แล้วก็หั่น ขิงไว้เลย ที่จริงพอทำเมนูนี้เราก็ลองหลายแบบนะคะ แบบถ้า บางครั้งเคยแบบเหมือนสับขิงไปเลย แต่หรือว่าปั่นมันอะไรสักอย่างนี้แหละ แต่ว่า มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ มันเหมือนมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น ซี่ๆมันเหมือนเป็นชิ้นๆอ่ะ พอเรากินแล้วมันเคี้ยวไม่ได้อ่ะ ก็เลยเอาเป็นอย่างนี้แทน คือ work ที่สุดละ หั่นเป็นแว่น เดี๋ยวจะเรียกตัวเล็กมาดม เพราะว่าเขาชอบดม เคล่า ไม่ใช่ดมนี้ดมนี้ไหมขิง ดมขิง โคลอี้นี้อะไรคะ ดมดู <laughs> เคร่า เคร่า come smell come smell เคร่าเป็นคนชอบแบบ เหมือนเรียนรู้โดยใช้กลิ่น ดมดู smell come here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  turn around turn around turn around นี่เหมือนหมาเลยนะเนี่ย turn around smell หอมไหม อันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ขิง ขิง หอมไหมคะคนนี้เป็นคนไม่ชอบกลิ่น คนนั้นชอบกลิ่น เราจะต้มหมูสามชั้นก่อนนะคะ เพราะว่าฉันอยากให้แบบมันความมันมันหายไปบ้างนิดนึง ไม่งั้นพอเราเคี่ยวอยู่ในซอสเนี่ย มันจะเยิ้มมันเกินไป เราอยากได้ความมันแหละ แต่ไม่เอาเยอะเกินไป โอเค ต้มไว้ก่อน โอเคค่ะ คิดว่าน่าจะสัก10 นาทีน่าจะโอเค โอเคค่ะ เรา หลังจากที่เราตัดสินใจตุ๋นหมูนะคะ อยู่ประมาณใช้เวลาประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็นิ่มนิ่มนิ่มแล้ว เราจะมาเทน้ำออกนะคะ แล้วเราก็จะมาผัดรวมทุกอย่างหนึ่ง ทุกอย่างที่เราจะใช้ โอเค เทน้ำออกก่อน เดี๋ยวเราจะมาเทน้ำมันก่อน นิดนึง แรงมาก ไฟมันขึ้นอย่างเนี้ย มองไม่เห็น ไฟมาแล้ว โอเค ปลาเค็ม เอาผัดไปเลยค่ะ แค่จะทอดให้มันเหมือนมีความน้ำตาลข้างนอกนิดเดียว นะคะ แล้วเราจะใส่ ขิง เข้าไปเลย ช่วยกลบกลิ่นนะคะขิง
น่าจะช่วยได้เยอะ
น่าจะช่วยได้เยอะค่ะ ที่จริงสูตรแม่ก็ไม่ได้ว่าจะใส่ขิงเยอะขนาดนี้ แต่ว่าแอนเดรเป็นคนชอบขิง ชอบให้มันมีกลิ่นขิงนำปลาเค็มนิดนึง ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนปลาเค็มมันเริ่ม ลุยๆออกมา กลิ่นดีขึ้นไหมเนาะใช่ไหม รอกัน ในเมืองไทยไม่รู้ว่ามีเมนูอะไรที่คล้ายอันนี้ที่สุด ปลาเค็ม เพราะหมูสามชั้นน่ะที่เมืองไทยเราใช้เยอะไง ใช้ทำพะโล้ใช้ทำนู่นนี่นั่นแต่สไตล์แบบออกเหมือนเอาหมูสามชั้นผัดขิงอะเราปกติเราก็ใช้ไก่ผัดขิงใช่ปะ <laughs> ก็จะไม่ เอาหมูเข้าไป ใส่ความมันเข้าไป หมูนิ่มมาก คือเราต้มเพื่อที่เราจะเอาไขมันมันออกไปนิดนึงด้วยแหละ เมนูนี้ก็จะใช้เวลานานที่สุดตอนที่เราจะต้องตุ๋นหมูนะคะแต่ว่า part อื่นๆเนี่ยไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้น ผัดรวมกันแล้วก็เติมน้ำแล้วก็รอให้มัน เข้าเนื้อกันหน่อย ใส่พริกเยอะเลยแหละเผ็ดแน่เลย ล้างมือดีไหมเนี่ย เก็บไว้อีกสักสอง ไว้วางข้างบน ใส่น้ำ สักสองถ้วย ตุ๋นไว้สักพักหนึ่งค่ะให้มัน พริกมันเริ่มนิ่มแล้วก็ขิงมันเริ่มละลายเข้าซอส แล้วค่อยมา ชิมเพราะว่ามันมีความเค็มอยู่แล้วมันไม่น่าจะต้องปรุงความเผ็ดก็ได้มาจากขิงกับพริกแล้ว เราแค่รอให้มัน น้ำหน่อยลดลงนิดนึง tips การ balance ฝาโอเค เดี๋ยวรอสัก15นาทีเรามาเช็คอีกทีค่ะว่าน้ำมันลดมากแค่ไหนโอเคค่ะเราได้ตุ๋นอันนี้ไว้เพิ่มไปกี่นาที ประมาณ 30-40 นาทีได้ค่ะตอนนี้มันเข้าที่แล้ว กลิ่นไม่ใช่กลิ่นปลาเค็มอย่างเดียวแล้วก็จะมีกลิ่นพริกกลิ่น ขิงเข้ามาด้วยเดี๋ยวเราขอเติม พริกไทยดำเข้าไปนิดหนึ่ง เกลือไม่ต้องเติมนะคะเมนูนี้เค็มจากปลาเค็มอยู่แล้วนะ มันเป็นเมนูที่ไม่ได้เน้นความอลังนะแต่มันจะเป็น เมนูที่เราเรียกว่า comfort food อะคือแบบอารมณ์แบบถ้าไม่ค่อยสบายหรือว่าคิดถึงครอบครัวอย่างเงี้ยก็จะอยากกิน นั่งดูทีวีกินไปเลยประมาณนี้ เมนูกินง่ายมาก แล้วเป็นเมนูที่รสชาติดีแล้วเพื่อนพอเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศอะพอกลับมาจะเป็นเมนูที่ขอให้ทำตลอดถึงให้สูตรเข้าไปอย่างเขาดูคลิปเนี้ยถ้าอยู่ต่างประเทศอยู่หรืออยู่ใกล้ฝรั่งอย่าไปทำนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมา ไล่คุณออกจากตึกได้เพราะว่ากลิ่นเขาไม่ชินกันเนาะกลิ่นปลาเค็ม แต่แบบเปื่อยมากอะสุดยอดที่จะเปื่อยเลยตอนนี้ น้ำลายก็ไหลนะ ไม่ได้ว่าหิวขนาดนั้น แต่ว่าน้ำลายมันไหลเองจากกลิ่น โอเค ค่ะ เมนูก็พร้อมนะคะ เสิร์ฟเรียบร้อย แล้วก็ข้าวก็พร้อมนะคะ เราจะมาชิมกัน มันจะมีหลายเครื่องเคียงที่เรากินนี้ได้แล้วอร่อยนะ มันจะมีสลัดที่แบบปกติ แล้วก็มีทำบ้างนะคะ ใส่ ส้มโอกับหัวไชเท้า ใส่มัสตาร์ด อร่อยมาก กินคู่กับอันเนี้ย เพราะว่ามันเป็นอาหารรสจัดนะคะ หรือว่าแบบ แค่หั่นพวกมะเขือเทศก็ได้ วันนี้เราจะกินกับผักชี ตัดความเค็มนะคะ เดี๋ยวตักเยอะๆหน่อย ได้มีซอสด้วย น้ำลายไหลไปด้วย ตักไปด้วยเนี่ย โอเค อร่อย ไม่เผ็ดจนเกินไป หมูนุ่มมากอ่ะ ขอโรยผักชีใส่สิ เหมือนอารมณ์กินแบบข้าวหน้าไก่อ่ะ ใช่ไหม มันจะมีผักชีด้วย อร่อย กลิ่นขิงเนี่ยมาเลย คำที่สองแล้วมีความเผ็ดขิง กินไปได้เรื่อยๆอ่ะ ยิ่งถ้านั่งดูทีวีเนี่ย ตักแล้วตักอีกเรื่อยๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆ ยังไงไม่รู้ว่าที่บ้านจะชอบหรือเปล่านะคะ เมนูนี้ แต่ว่าลองทำกันดูค่ะ เพราะว่าอร่อยกินง่ายกินกับข้าวดีเลยค่ะ กับผักสดแตงกวาอะไรก็ว่ากันนะคะ อร่อยจริงๆ ลองดูกันนะคะ เดี๋ยวอนุจะไปกินให้หมดจานแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ลาก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับ Homemade Story ทุกวันพุธ 5 โมงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย